สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในประเทศอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ที่บ้านน้องสาพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอ้ไปลมทางน้องสาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวทั้งอาการของน้องเพิ่นเนาะก็ทางเฮานี่ก็บ่ได้มาหาเพิ่นก็ถือว่าโดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคเพื่อบ่เสียเวลาก็
สบายดี
โอ้น้องสาแจ่มใสเนาะบัดนี้เนาะ
ยังยังบ่ชื่นคักหากันตื่นนอน
โอ้
เพิ่นเป็นไข้
โอ้บ่สบาย
โดย
เอ้าอากาศเปลี่ยนเนาะ
แม่นแต่เฮาก็ยังเป็นอยู่เด้
โดยโดย
ปึ๊บร้อนปึ๊บหนาว
หาเล่นอยู่ก่อนลูกจะมา
เป็นยังจ้ะลูกเป็นยังอะสบายดีล่ะ
สบายดีลูก
สบายดีไหม
สบายดีเอ
โดย
อ หน่อยอ้าอยากไปอำลานไปจักอ่ะนะ
บ่ได้แล้วเลย
อยากไปอำลานบ่ฮะ
เออ
ถือว่าตอนนี้อาการก็ไข้ขึ้นแล้วบ่
ไข้ขึ้นอยู่
อืม
กว่าแต่เก่าเลย
ขายอยู่เนาะ
โดยปัญหาแบบ
ยันเพิ่นฮ้อนบ่บัดน่ะ
แม่น
ก็คือว่าอันได้ไปหาหมออีกแล้วบ่
บ่ได้ไปเพิ่นเอายามาให้
โอ้โตลูกบ่
ต่อ
ทางสะคืนไปโตมาให้
แม่น
อืมดีได้เนาะเราจังบ่ได้เมื่อยนั่งรถเนาะ
นี่
มีง้ออยู่ตะกี้นะ
กินตลอดบ่ยายังกินอยู่
เออ
กินตลอดให้กินไปเรื่อยๆ
กินได้ไหมน้ำมะพร้าวกินเลยล่ะ
เมื่อเช้าลานมันชื่อมาให้ลุงเพื่อเพิ่นลูกกับหลานกิน
โอ้ยบ่
<laughs> เป็นบ่ได้มันหลัง
อืม
แน่มันลุกเทื่อว่ะ
กินไหมล่ะน้ำข้าวเย็น
กินไหมจักว่ามีแห้งบ่จ๊ะ
เพิ่นเป็นไข้เลย
โอ
สองสามมื้อแล้วมันกินข้าวหากะซื้อเผือมาเพิ่น
้
สะพอจังโหเนาะ
กิน
ๆแม่นชีจืดๆน่ะเพิ่นก็ได้
แม่น
เอาอ้ายเพิ่นน่ะคือบ่สบายสองสามมื้อก็หกแท้แม่
โหไว้เนาะแล้วก็โตก็คือระดำหั้นนะจ๊ะแก้ว
แม่น
โดย
อืม
แบบเมื่อก่อนเฮาว่าการ์ตูนเพิ่นก็อยากขาวหน่อยหนึ่ง
แม่น
อยากเกลี้ยง
แต่ว่า
แต่คือว่าเนี่ย คนบ่สบายเนาะ
แม่นแหละแต่ว่าแบบว่าทางระบบประสาททางอันนี้เลานี่เลาก็รับรู้แบบดีขึ้นแบบ
โดย
แม่น
ปกติกว่าเก่าอยู่บ่
ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเก่า
อืม
อันนี้เพิ่นเป็นไอเพิ่นบ่สบายเพิ่นไข้
โดย
มื้อเช้านี้ก็กินข้าวสองคำพอได้อยู่เพิ่นกินยา
อืม
แล้วก็บ่กินหาก็
คนเป็นไข้สิบ่อยากอยู่แล้วเนาะ
ลุกเข้ามา
แม่น
ซื้อผือมาสู่กินเข้ามา
โดย มีแต่กินนมกินหยังได้เนาะ
หาก็กินข้าว เด้อ
พอมีแรงไปก่อนเนาะนะ
ก็คือเห็นเพิ่นฮอดย่างลงตลาดนัดบ่
ลง
อืม
มื้อเช้านี้
ไปแทบทุกมื้อไปว่าเช้านี่
บ่ได้ไปมื้อเช้าเพิ่นเป็นไข้
โอ้
แล้วเพิ่นยิ้ม
ไปได้เนาะเดี๋ยวเนาะ
อ้าวแม่นเสื้อแดงนี่ว่าเขาซื้อให้
แม่น
อืมไปซื้อให้ตลาดนัดวันกานี่แหละแก
แม่น
บ่
แม่นน่ะหัวได้เลยซื้อให้
มักอยู่บ่แหละหึมักอยู่บ่
มันมันสิเย็นเด้เนาะ
มักอะไรเนาะ แม่น
มันเสียงบางนะ
ข่อยก็เลือกถือสีเนาะ
เว้า เว้าบ่ได้บ่เว้าอยู่บ่
เพิ่นเลือกเองบ่หรือว่า
เว้าอยู่
บ่ข่อยนี่แหละ
เออ
เว้านำแม่นี่แหละ
ว่าคือๆก็ว่า
<laughs>
บัดเอามาใส่กับเขาโลดเนาะนาง
เออบางทีแบบว่าลางเทื่อเพิ่นก็เว้าปากนำแม่อยู่บ่เดะ
ปาก
อืม
มันหนักส่วนใดแต่เว้าแต่แม่แหละ
คนอื่นบ่เว้า
บ่เว้าแต่ลูกหลานนี่น้องตัวเองก็ยังบ่ปากได้
ยังดีคือเบิ่งแต่เอื้อยแท้แมบแมบแมบ
สนใจเจ้าบ่
ยังว่ามียังดี
แล้วเคยเห็นแน่นะ
ว่าน้องล่ะ เราเคยเห็นดู
แม่น
ว่าจะมาข่อยเขาให้มาถอดหมวกได้ข่อยลืมขอโทษด้วยเด้อข่อยลืมได้
เออเราอยากท้วงอยู่
เออเราอยากท่วงได้ไงนี่
อืม
ข่อยลืม
บ่ท่วงเนาะ
อยากให้ท้วงอยู่ข้อยว่า
ค่ะ
แม่น
อยากได้ยินเสียงปากเพิ่นนะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเราก็บ่ได้ยินเสียงปากน้องเพิ่นตั้งแต่โดนๆเลย
อืม
ตอนเพิ่นใกล้สิหันลงหันยังบ่ทันไข้อยากปากอยู่ได้
โดย
เออ
วันนี้กลับมาบ่อยากปากอีกแล้ววันนี้ เมื่อยใช่บ่
อืมเราเมื่อยเด้
เราเป็นไข้บ่สบายเนาะ
ข้านฮอดเว้านะมันนักกระตุนกระโตคนไหน
แม่ แม่
แม่น
เนาะ
ลงสิเมื่อย
แต่เราปกติเราคนธรรมดานี่ก็เป็น
ลงแฮง
อืม
ไข้นี่สิบ่อยากค่อยปากค่อยเว้าปานใดเดะ
เคย
แม่น
ไปถามเมื่อคืนว่าเจ็บหัวบ่นางเจ็บหัว
อืม
เจ็บหัวแฮง
เออเจ็บหัวแห้งแล้วอ่ะ
เออ
อืม
เจ็บหัวแฮง
ไข้
เจ็บหัวบ่นางบ่เศร้าแล้วบ่เจ็บหัว
จักมื้อแล้วเป็นไข้นะ
สามมื้อสี่มื้อแล้ว
เออ
อืม
คือว่าเพิ่นยังรู้สึกอยู่เนาะ
แม่น
โดยคือทางพ่อเพิ่นก็บ่ได้คอยมาดูบ่
บ่ได้มานี่ก็หากะมานี่
อืมเอ้อพ่อเพิ่นเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบ่
เขาจะมาแล้ว เนี่ยปลาละมันหมูไปอยู่
อืม
มันมากับหัว
โดย
ลูกชายไปหัวสวนตัวนี้
อืม
เบิ่งเบิ่งพ่อ
จักคนจักคนก็ลูกนะทั้งหมดน่ะ
ผมไม่ได้ไป
หกคน
เออ
ไปคนละทิศละทางแล้วเนาะ
แม่นไปไว้ได้ครอบครัวไผมันนั่นแหละ
โดย
ไม่ได้ไปเขาไปอยู่เขาไปอยู่ป่า
ยังแต่สองนี่แหละ
อืม
ยังแต่ลูกชายกับคนนี้แหละอยู่นำแม่
โดยโดย
คือว่าอะไรคันว่าไปอยู่นาบัดยากเนาะ
ยากอืม
ยามนาจั่งค่อยออก
ไปบ้านไปแล้วบ้าน
โดย
โดยโดย
โดย
นอนนาพุ่นบ่
ตอนนะ
เออมีแต่แม่กับลูกนี่บ่นอนเรือน
อืม กับอ้ายเด้
แม่กับอ้ายกับหลาน
สี่ห้าคนพุ่นน่ะเนาะ
หลาน ห้าคน
ห้าคน
ทั้งหลานน้อย
อ๋อ
หลานสองเด้
อืม
ลูกสอง
อ้ายเพิ่นก็พังเบิ่งคันว่าน้องเพิ่นคล้ายๆก็หรือว่าสิลงกรุงเทพเพิ่นบ่จักอ้าย
เออ
ฟังน้องอยู่
โดยโดย
บัตรเพิ่นยังบ่ทันได้ออก
ฟัง
อืม
ฟังอาการน้องเพิ่นก่อน
ฟัง
ถ้าน้องดีขึ้นแบบบ่ห่วงปานใดนะเนาะ
แม่
อืม
คำน้องยังชึ่งๆอยู่ก็แม่ไม่ลงนะเฮ็ด
เซาไวเด้อ อืม
แม่น
บัตรซื่อ
เซาไวๆให้อ้ายลงหาเงินเด้ออืมก็หาก็กินได้เดือนเดียวนึงเนาะ
คือ แม่นคือว่ามือเพิ่นก็บ่ได้สั่นเด้อเนาะ
อืมใครอยู่ก็ว่า
เดือนเดียว
กับอีกอย่างอันปากเพิ่นยุบๆๆๆอะเนาะ
โดย
ยังบัดยังอยากเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ได้
โดยชาแก้วว่าเฮ็ดเฮ็ดดูได้เนาะแม่
บ่เฮ็ดก็
อืม
อืม
เฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆ
แต่ว่ามามื้อนี้ยังบ่เห็นเนาะ
ปาก ปากหั้นบ่ปากเพิ่นนะ
บ่เห็น
ปะ
ปากเส้นบ่
เบี้ยวอะไรบ่นะบิดเบี้ยว
ปากเบี้ยวแบบ
เออ
อะไรเนาะ
บิดนั่นไปเห็นบ่
แยกหั้นนะ จักกะสอนบ่เป็นข่อยก็ได้จักเฮ็ดแนวใด
เพราะ ก็ก็สินั่นนี่ของแนวมาก็แต่มาบ่เห็นเนาะ
แม่น
แม่นเลยลืมบัดบ่เฮ็ดเลยเด้อนางเด้องามเด้นี่
เออคันแบบซี้ก็ปกติอยู่
เออ
แม่นหรือว่าสิเป็นอีกอยู่บ่แม่
เจ้าว่าหนาวบ่จักบ่เนาะ
เป็นบัดบัดจะเฮ็ดก็เฮ็ดได้
คนเป็นไข้ ปิดพัดลมก่อน
เฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้กะ
เฮ็ดอยู่
เจ้าเราขายเจ้าเปิดพัดลมใช่
เออบ่นะเปิดบ่
มีแต่ย่าน
บ่จักไผแล้วเปิด
อ้าหัว หัว
ลมพัดลมเป่าตาอยู่เนาะนาง
เลย
ว่าแต่เราอันนั้นนั่นน่ะเนาะ
เออก็เห็น เอฟ ซี ไทยมาหาบ่ผู้ใหญ่ใจดีบ่
แม่น
โอ
มาเพิ่นมา
้
อื
เพิ่นมามื้อใดน่ะ
ม
เพิ่นมาสองสามมื้อแล้ว
โอ
อืม้ เพิ่นได้หยังมาฝากน้องสานะฮะ
เพิ่นได้ขนม
เออ
ก็มักสลาแหน่กับอันมักส้ม
โดยโดย
กับเป็นเงินเป็นหยังหั้นนะ
ผลละ
โอ
ผลไม้
โด้ ย
แม่น
ได้รับของฝากจากผู้ใหญ่ทางไทยก็หลายอยู่เนาะ
แม่น
อืมดีใจนำเนาะสาวแก้ว
โดยก็ดีใจนำทางครอบครัวเพิ่น
เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ยังมาหาเนาะ
แม่น
อืม
ความคิดฮอดคิดถึง
โดย
อยากเห็นตัวจริงเพิ่นว่า
แม่นแม่น
แม่น
เห็นในคลิปมันก็บ่คักเนาะ
อืม
โดย
แบบมาเห็นตัวจริงเลย
ตื่นเต้นบ่แม่ก็เห็นเพิ่นมา
ตื่นเต้นแหล้วเนาะเราก็ดีใจเพิ่นมาเยี่ยมมายามเด้
ดีใจ อืม
เราก็ตื่นเต้นอยู่
โดย <laughs> ดีว่า
ดีใจและยิ้มเลย
ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
อีหล่าก็ยิ้มนี่เนาะ
ฝากนำเพิ่นอยู่บ่ลูกหึ
<laughs> ผู้ได้ค่ะว่า เอฟ ซี เฮาหั่นเด้ผู้ใหญ่ใจดี
เออ
โอ้ยน้องสาดีใจเนาะ
ยิ้ม
อืม
บ่เคยเห็นคนไทยจักเทื่อแล้วว่ะเห็นแต่ใน ที วีจักบ่
แม่น
<laughs> เห็นเสียงจริงเลยว่านางเพิ่นเว้าไทยอยากจะฮู้เรื่องบ่ทางแม่เพิ่นเว้าไทยก็ฮู้อยู่บ่
มาเออ
บ่รู้เลยเนาะ
เออบ่ฮู้บ่
เราก็บ่จักจักแต่ว่าเพิ่นเว้าความลาวได้เราก็
อ๋อรักคนอีสานบ่
อืม
เว้าคือคนอีสานนี่แหละ
เออ
อืม
โดยโดย
ถ้าเป็นไทยแท้เราก็บ่รู้เนาะ
เพิ่นมานำไผ
อืม
บ่เพิ่นมานำไผได้แม่
เพิ่นมานำสาวมุกดาเพิ่นเด้
โอ้
อืม
โดยๆๆ
พามา
บ่เคยเว้านำคนไทยจักเทื่อบ่
บ่เคยเลยเนาะแต่เราสู่เบิ่งหนังเราก็ยังบ่ได้สู่เบิ่งเลย
อืม
อืมมีอยู่บ่โทรทัศน์
บ่มี
อ่า
เอ้า
บ่ได้เบิ่งแน่เนาะ
โอ้ตาย
เฉพาะจังบ่ได้เบิ่งหนังแล้ว
เออบ่มีบ่มีบ่มีอั่น
ตายตั้งแต่เท่าใดปีเลย
ที วีทางเรือนนี่
อืมทีวี
บ่มี
อันเสียเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ตายแต่เท่าใดปีเลยบ่ได้เบิ่ง
อืม
ค่ำมาก็นอนเลยเด้อ
คันได้เบิ่งนี่จักว่าน้องสิพัฒนาเนาะหรือว่าแนว
นอน
แม่นนั่นแหละ
ใดเนาะ
บ่รู้เราก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
อยากไล่อยู่บ่นาง
บ่นางอยากได้อยู่บ่อีหล่ะโทรทัศน์นั่นเด้
อยากเบิ่งอยู่บ่จักเนาะ
อยากได้อยู่บ่หึ
โทร
คันคันอยากไล่น่ะเงอะหัวคันบ่อยากไล่ส่ายหัวอยากไล่บ่
โทรทัศน์โทรทัศน์เบิ่งหนัง
นี่เด้สาวแก้วเฮ็ดแล้วปากน่ะ
เออเฮ็ดแล้ว
เลิกหัว เลิกหัวแล้วอยากได้อยู่
<laughs>
เออ
อืม
เออ
บัดเฮ็ดก็เฮ็ด
เนาะ
บัดบ่เฮ็ดก็สมอง
แบบโดนๆเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
แม่น
ก็ถือว่าไคอยู่เนาะ
อืมถือว่าดีขึ้นหลาย
อย่าเฮ็ดไว้นะมันสิได้
อืม <laughs>
อันเราก็บ่ได้ว่าตั้งใจเฮ็ดดอกเนาะเพราะว่ามัน
น้ำเส้นนี่แหละ
แม่น
อืม
เส้นประสาท
ที่ว่าบัดมันกระตุกบ่นี่ได้
แม่น
โดย
แม่น
เนี่ยคือเส้นเอ็นเฮาวันแข้งขามันแข็งดึกๆๆเนาะ
อาจสิแม่นเนาะ
อืม หัวเข่าเพิ่นเป็นจังซั่นแหละ
โอ้ยอันนี้แล้วพอเพิ่นพารถล้ม
โอ้
อ๋อแต่กี้เพิ่นบ่
แม่น
อืม
เราเป็นแป้ว
แต่ข้าวเพิ่นข้าวเพิ่นเป็นชีวิตบ่ทันได้นักกันเลย
โอ้
พาไปว่าจะไปกวดหมอเมือง
โดย
พารถล้ม
เจ็บบ่
เดี๋ยวหัวเข่าจนเปิดพุ่นแล้วหัวเข่า
ที่แรกอีหลีน่ะก็บ่ได้เป็นหยังบ่
แต่ก่อนนะบ่ได้เป็นหยังแต่ยังน้อย
บ่ได้ แต่ที่แรกอีหลีบ่ที่ว่าหลังจากว่าเป็นแบบนี้แล้ว ก่อนสิเป็นแบบนี้หั้นนะแบบว่าอาการตกเรือนทำอิฐหั้นนะ
ตกเฮือนทวิตนะแต่ว่าท่านตกเฮือนก็บ่ได้เป็นหยังนะ ถ้าตกเฮือนไว้จังเชื่อมมา
เสื่อมไปเสื่อมไปเรื่อยเรื่อย
แม่น หนักหนักมาได้บัดนี้
สมองกระทบกระเทือนนะเนาะเพราะว่าเนาะ
แบบมันตกลงไปแล้วมันเกิดกระทบกระเทือน
แม่นแม่น
อ้าวเพิ่นยังเว้าอยู่บางคนก็ความจำเสื่อมเนาะ
แม่น
แม่นหั้นแหละ
แม่น เกี่ยวกับเส้นประสาทเนาะ
แต่ว่า
แม่น
ลางเทื่ออันมันตกหัวตัวเองอะมันสิเป็นนี่นะเป็นน้ำสมองมาหยังเนาะ
อืม
แม่น
แบบชึ่งๆบ่นี่ได้
ลางเทื่อเราสิคิดว่าโอ๊ยคือบ่จื่อแท้ประมาณนี้จ้ะเนาะ
เออสิงง
งงง
เออ
คือเฮาอะนะ
งงงงๆเนาะ
เออ
งงๆ
งงง
เป็นหยังบ่จื่อแท้แม่น
สัตว์เบิ่งซะติ
ลางเทื่อซัดไปลางเทื่อมันคืนมาเราสิว่านั่นแหละ
เป็นหลงๆเนาะ
แม่น
อืม
ตกปึ๊บนี่ก็
มียุงบ่
บ่ได้พาไปหาหมอซ้ำ
ไป ไปอยู่
ให้ปกติอยู่ตอนตกก็ได้
ปกติอยู่
ค่อยเป็นไปนำทีหลัง
ค่อยเป็นไปนำหลังค่อย
เสื่อมเนาะเสื่อม
ถ้าว่ารักษาทัน
เสื่อม
เสื่อม
เลยตอนตกนี่คือสิบ่มีปัญหาเนาะ
แม่น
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 ค่อยเสื่อมมาเสื่อมมาแหละ
ตอนนั้นผัด ว่าสิบ่เป็นหนักปานนี้เนาะ
แม่น
อืม
ไปหาหมอก็เพิ่นก็ว่าประสาทหลอนนะ
อืม
ประสาทหลอน
เลยแท้จริงแล้วถ้าแม่ความไปฟังไทยเลยนั่นเศร้าเลยเนาะ
ก็บ่รู้เนาะ
เนาะสาวแก้วก็ว่านะ
ก็
แม่เพิ่นแม่บ่รักบ่แดงคือหมู่เนาะแม่ก็
คันข้ามไปปัวอยู่ไทยโลดน่ะสิ
อ่ะนั่งเจือนน่ะ
รักษาทันอยู่เดะ
นั่งที่
แม่น
แม่น
นั่งลง
ก็บ่เป็นหยังถือว่ายังบ่สายเกินไป
นั่ง
ยังบ่สาย
แม่น
แต่ก็ถือว่าใช้เวลามานี่โอ้โดนเติบเด้เนาะแม่เนาะ
ถือว่า
สิบกว่าปี
อือ
แม่
เกือบสิบปี
เก้าปีเก้าปีนี่แหละ
อืม
สิเข้าสิบปีแล้ว
แม่นยังยังยังว่าเศร้าไวปานนี้นะเนาะสาวแก้วเนาะ
ก็โดนเนาะ นั่นนะเงิน
อันนี้แม่เงิน
เอาแม่ลูกเอาแม่
เอาไหม
เอาเป็นบ่
กินน้ำมะพร้าวเป็นไข้กินได้บ่น้ำเย็นนี่
สดชื่นบ่จักขอว่าแนวใดสาวแก้วกินบ่ได้ก็ให้แม่
<laughs>
บ่ถ้าว่าน้ำ
เด้อ
ฮะ
มะพร้าวบ่ใส่น้ำแข็งนี่เพิ่นให้กินได้ไข้น่ะ
อืมข้อยบ่ฮู้ได้
แม่นถ้าเป็นไข้นี่บ่ใส่น้ำแข็งกินน้ำมะพร้าวแบบบ่ใส่น้ำตาลธรรมชาตินั่นน่ะ
ย้าน
บ่ฮู้ว่าน้องสาวบ่สบาย
คือย้านเจ็บคอเป็นหยังเนาะ
แม่น
<laughs> พอลงตลาดแล้วก็ย่างปกติเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
เป็นมื้อนั้นเลยแม่นบ่
เพิ่น เป็นก้อนอีก
อ๋อ
ก้อนมื้อนั้น
เป็นก้อน
หันยังย่างเซ่แล้วเพิ่น
อืม
ชวนเพิ่นลงไปซื้อ
โดยโดย
แบบเพิ่นอยากลงบ่หรือว่าแม่ชวนเอา
ชวนลงไปนะ
อืม
เป็นย่างยัง
เริ่ม
ป้ายเพิ่นอยู่เรือนนี่บ่ได้
เริ่ม
ได้อยู่ให้เพิ่นว่าให้เพิ่นย่างเหยียบแข้ง
เออ
อืม
ให้เพิ่น
เบิ่งคนหลายไว้ว่ะ
ให้เพิ่นเที่ยวเปิดหูเปิดตา
แม่นๆก็ดีแล้วเนาะเห็นหลายผู้หลายคนย่างไปก็อันขนองเฮา
แม่นให้เพิ่น
แม่นแม่น
ก็เอ็นคือเพิ่นว่าเนาะเอ็นขนองมัน
เราได้เคลื่อนที่แหน่
ยืดมันหยัง
เคลื่อนที่ต่างออกกำลังกายหั้นนะ
ผู้อ้ายน่ะว่าเพิ่นออกหน้าก็ฮ้อน ไปอยู่หน้าก็ฮ้อนเลยจักสิไปออกไปเอาหยังชวนไปนา
แม่นแหล้ว
พาแม่ไปนอนอยู่นาโอ้ยสิไปนอนยังนาว่ะ
<laughs>
เพิ่นน่ะบ่
บ่เปิดบ่วะ
อืมเพิ่นนี่อยากรู้สึกอยากไปนอนนา
ยามดำไร่ดำนายังว่าจำเป็นเนาะ
เออจะไปหยังนาเมื่อยนอนนาแล้ว
หายิ้มไปเด้เอ้ยยิ้มก็ยิ้มใส่ใครอยู่ได้ช่วงนี้นะเอายิ้มก็ยิ้มนำ
ก็อาการเพิ่นก็
เพิ่นน่ะ
ค่อยๆดีไปซิแหล้วเนาะมันก็โดนเติบเลยเด้
น่ะเพิ่นสิชื่นแน่เพิ่นสิช่วงไข้แล้วกินยาเพิ่นกินยา
อืม
กินยาที่ไข้
อืม
เหือเพิ่นออกได้บางหนึ่ง
โดยโดย
แล้วก็ลุกมากินเพ้อบัดนี้
อืมนอนหลายอยู่บ่มื้อนี้
นอนก็แต่เช้า
อืมหากะตื่นนี่
หากตื่น
แบบให้กินยานั่นน่ะบ่
กินยา
กินยาเพิ่นให้ได้นอนบ่
ยาปลาร้ามันยังนะยาที่ไข้นะ
อืม
ตัวนั้นน่ะกินที่เช้าพุ่น
โดยถ้าว่ายาตัวนั้นน่ะนอนก็บ่หลายปานใดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมบ่ได้ให้กินเด้ตัวมัก
อืม
ตัวนอนหลายนะบ่ได้ให้กินจ้ะ
โดยโดย
อ๋อ
กินตัวนั้นสิมันสิเมื่อยเด้
มันแม่นแหละนะเพราะว่ามันทำให้ร่างกายเราบ่ทำงานเนาะชาวชาวตา
อืม ระบบประสาทเนาะอยากให้นอนก็เมื่อย
แม่น มีแต่นอนอย่างเดียวมันก็เมื่อยคือกันกับ
โดย
บ่ได้ติว่าผู้ป่วยเนาะแต่คนเราอยู่ดีๆนี่
แม่น
ไปนอนแต่ไปนอนตื่นมายังเมื่อยเดะ
คนปกติเรานี่กินก็กล่อมประสาทอยากหลับแล้วเดะ
แม่นแม่น
เพิ่นเป็นไข้ได้ได้หยุดก่อนว่ะเพราะเรากินไปกินแต่โตปัว
อืม อันตรายเด้เนาะสะเทือเนาะกินได้มียุงเดียวเนาะแม่เนาะเฮือนเนาะ
แม่น
ยุงบ่
หลายได้ยุ่งนะ
มียุงเดะ
อืม
มีแหละกัดข้อยแบบ
อูด
นี่น่ะ
<laughs> แม่นบ่เป็นตาย้านแท้
จักเด้อ
ตอมอยู่
แม่นบ่แม่นตัวนี้
อืม บ่แม่นยุงช่างสิตัวใหญ่ <laughs> น้องน้องสาเอ้ยนั่นๆแหละเนาะแม่ก็เราก็สดชื่นขึ้นได้ลูกส่ำนี้แล้วเนาะ
แม่น แม่นแม่น แม่น
เห็นลูกอ่ามีรอยยิ้มลูกใครแน่แม่ก็มีแรงเนาะ
โดย โดย
ตอนอยู่หน้าน่ะบ่มีขนาดหัว
แม่น
อุกได้
แม่นแม่น
บัดนี้คะแนนว่าลูกนี่ลูกชื่นแล้วก็
โดย
เฮาก็มีใจชื่นแน่เนาะ
แม่นแม่น
แบบเห็นลูกเป็นเฮ็ดเวียกก็บ่คักบ่แน่เนาะ
อยากนอนบ่ มันเพิ่นอยากนอนบ่คือเอ็นเอง
อืม อ่ะว่าจั่งใดเราก็
ปลากระดุกนี่
ก็สิได้เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
ลง
แม่น
โอ้ลมนำกะหลายแล้วเพราะว่าให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อนเป็นไข้ก็หากะ
แม่น
แม่น
ฟื้น
มันก็หากะไคแน่เนาะ
<laughs> แม่น
หากะดังสิเออ
สาวไว้นางเด้อลงตลาดนัดอีกเด้อ
โดย
<laughs> ไปหาเลือกเสื้ออีกเอาสีหยังบัดนี้ชมพูได้บัดเนาะ
ถือว่าไคแล้วเดิน
แม่นเลย
เลาะบ้านเลาะ
โดย
แม่
ตลาดได้
งานวันเกิดหลานสาวลายก็คือไปบ่ของเจ้าว่า
ไป ไป
ไปได้
อืม
อืม
มาบอกแล้วก็ชาวชาวบุญได้เขาได้มา
อืม
ได้ยินบ่แล้วก็จะไปวันนี้
อืมฮู้บ่
ห้าม ห้ามไม่ได้ก็บ่ฟังแล้วโอ้ค่ำแล้วไปก็เลย
เออ
เออ
พาไปมื้อนั้น
อ่าฮู้เนาะผมมาเชิญงานวันเกิด
แล้วก็รู้อยู่เนาะ
อ๋อ
ฮู้
ถ้าหมู่บ่มาเชิญเราก็บ่ไปเด้
อยากไปเบิ่งแหล้วแล้วก็
บ่ได้เว้าแต่เนาะนาง
แม่น
หมู่มาฮอดแล้วก็ไปแล้วเนาะนาง
อืมโอเคอยู่ได้อหาเนาะความจำเราเนาะ
อยากไป
แล้วก็สิได้กลับปะได้บัดนี้เ
จำได้เลย
โดยโดยกลับป่าแล้วเด้อนางเด้ออ่ะสบายดีเด้อแม่เด้
นาะ
สบายดีเด้
อ
โดย
อ
โดย
สุขภาพ
สบาย
สาว
เข้มแข็ง
ดี
ไว
เด้อให้อยู่ดีมีแรงให้มาเยี่ยมมายามตลอดไป
หายไวๆน้องสาย
ให้หาเงินหาคำก็ให้ร่ำรวยเด้อ
โดย
ๆสาธุเนาะ
สาธุ
อยู่ดีมีแรงกับสุขภาพเข้มแข็ง
โดยโดย โดย
ให้มีอายุมั่นยืนมั่นยืนตลอด
ส
สา
ไปเด้
า
อ
ธุเนาะแม่ก็คือกันแหละ
สาธุ หายไวๆทั้งครอบครัวแม่ก็ได้ทั้งน้องสาก็ได้
โดย สาวแข็งแรงคือกันเด้อแม่เด้อน้องสาเด้อ
จ้า
โดย
โดย
สบายดี